โอ้มื่อนี้ได้ขี่
บอก
รถ วี ไอ พี มื่อนี้นะ
รถเรียน
รถ วี ไอ พี นี่
รถรถต๊อกต๊อก
เอธรรมชาติรถยังก็
รถต๊อกต๊อก
เฮ้ยรถแอร์ธรรมชาติเลยเนี่ยนี่
แอบเมื่อกี้
เออ จะออกอ่ะจะออกไปตา เนี่ย ไปลอยน้ำไปลอยน้ำนี่พามันมีลอยน้ำลอยอยู่น้ำนะ
ร้อย
ว้า นี่ใส่สุดนะ ผู้ใดละสีลุงกับเจ้านะ
ว่า
เออ
เด้อหนาวเด้อ
เออ
เอา
ตอนนี้กำลังออกจากวัดเชียงทองเพื่อจะมุ่ง หน้าไป
ไปใส่เลย ไปไปเบิ่งฝรั่งสลิ
อ่าไปแล้ววันนี้ ออกเดินทางไปตาดแซ่ แย่คนมุ่งหน้า ออน อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตาดเสีย โอ้ไอเชียงควนน่ะ เย็นอยู่หรอ อ๋อ ได้ได้ได้โอ้น้ำกันเย็น โอ้หมื่นหมื่น หมื่นตรงหมื่น ไปยังเอายังมาน้ำตกดิ ยืนนู้ยืนนู้ยืนนู้ ยืนนู้ อ่ามันน้ำตกอยู่ได้ดินี่น้ำตกนะ ได้เลย ตกโอ้ เย็นคักเลย ทางแซ่เลยนี่ พักก่อนเลย ว้า หนาวเลย เย็นคักขนาดเลย ร้อยเล่น
มาเลย เราเราไปไป แล้วก็
เลิกเลิกเพียงเลิก เนี่ย เลิกเนี่ย น้ำมันเย็นนะเบิ้ง ใสขนาดนั้น เย็นครับเย็นครับ อ่า อยู่ไปใกล้หลายอยู่ไปเล่นใกล้หลายอย่าบอกมาสิไหลลงไปพุ่นเออ ตัวเดา <laughs> งัดติ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอลิ
ออกมามีออกมาจะไปเล่นใกล้หลายออกมาเล่นที่
ถ้าไปใกล้ใจก็ฝั่งนะ
คุณน่ะโอ้ดังเลยค่ะก็
รอ
เย็นนะ
เอา
เย็นพี่ไปเล่นพี่บอลนี่พี่มีขั้นใดนะ มันก้นโมมืนเล่นนี่ พุ่นโอ้หนาวเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งคิดจะจุดตาเดียวกันพุ่นนี่นี่จนตาเดียวนะ
มาไปไม่ได้ยาวไปอ่ะ
ไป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 มุดน้ำตกด้วยไปเล่นน้ำตกด้วย
วอปกล้า
เล่นน้ำตกด้วย
มันเลิกหรอก
มันแน่ มีผู้ยังไงยังไงนี่
ปกล้าเลย
เออยางมายางมาพ่อมาเหรอฮะฮะหายางเอานี่เออตาย
ไปเป็นน้ำตกก็สวย
ระวังกันมืนระวังกันมืน บ่เลิกเลย เอาอีกเลยมาบ่มาหามาเบิ้ล โอ้อันนั้น อันนั้นอันนั้นมาบ่ได้บุญมีมาบ่ได้มันเลิกบุญมีมาบ่ได้เล่นเล่นน้ำเจรถ
ไปไปไป let's go
เออเล่นน้ำเจรถท่า อยู่หันหาอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ อ่านี่น้ำตกเลย เลิกเหรอ ยืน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 เถิงอยู่ ยืนเถิงอยู่ยืนเถิงวะ เฮ้ยนี่นี่เอานี่ นี่ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งอยู่น้ำตกกัน
ไปแล้วไปหนาว
โอ้ยไปนั่งน้ำตกกันนะเอาไปจับสัมผัสเออ
แทงหนาว
เออ เออนั่งลงนั่งลงตา
หัวเขาเปียกมาแล้ว
พักอยู่เหรอ
ของโยแต่หนาว
ปั้น เขาปั้นวันนี้มาเอ้ยเขาปั้น
ไอ้ปั้นมาได้มา
ลองเราบอกเขาปั้นดูเขาปั้นพลาดแล้วแม่
อ่า
บอกดูเขาปั้นมามาเขาปั้นพลาดแล้วแม่
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
เว้าดูเว้าดูเขาปั้นพลาดแล้ว
เขาบ้าน เขาบ้านพักแล้ว
เออพลาดแล้วมาลอยน้ำเนาะเออ
พักแล้วบ่ได้มา
เออหุ่นบุญบรรยากาศนะว่าคักเลย อ้าน้ำมันไกลๆนะ
อ่าก็
เออเออหมุนไม้ดูหมุนไม้ดูหมุนไม้ดูนะ ฮู้คักวะหนาวอ่ะ หนาว อ่า คักกันว่าบาดนี่ ไปเล่นน้ำตกดูไปเล่นน้ำตกดูพุ่นลอยไปหาน้ำตกดู ไปนั่งกันไปนั่งไปนั่งอยู่ก้องน้ำตกกันนะ ไอ้ยูโย่กันยูโย่กัน เฮ้ เฮ้คุณ ไปลอยไปลอยไป อยู่ก้องน้ำตกกันเด้อ
ไอ้นั่นมันคือน้องก่อนว่า
เอออยู่ก้องน้ำตกกัน ว้า ไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งสมาธิเลย นั่งสมาธิอ๋อ เอาหัวเข้าไปเลยโอ้ ข้างขวาข้างขวา
เอาเอาเอา
พูดนะเราลองกันไปเอาตัวยังไงอยู่นี่
บูบู
หนาวอ่ะ
บูตรงกลาง
หนาวหนาว
ร้อยร้อย ไอ้แกร้อย
อะไร ร้อยแม่ร้อยแม่บุญมาหน่อย
เอาร้อยบูเป็นน่ะ
ว้ายน้ำมันตื้นหนึ่งร้อยรถ
หัวบุกะ ร้อยนะ เนี่ยร้อย
ลอยไปลอยไป เอ่อ โอ้นักกับภาพบรรยากาศ ถือว่าน้ำกับพอดีสำหรับ ให้เด็กน้อยแล้ว ให้เด็กน้อยร้อยร้อยเหรียญนี่น้ำหมดเลย แต่ว่าบริเวณอยู่เขตข้างหน้าเขานี่แมัน จุดนั้นแมันริบหัวผู้ใหญ่ไปแล้วเด้ พ่น <laughs> ทางนั้นพ่นหนาวเพิ่นข้าวมาเต็งเลย
กูจะปล่อยก็ได้
โอ้ โคตรเย็นเลย ขึ้นละขึ้นละเตรียมตัวกลับบ้านวันนี้นะ ไปหาเครื่องจะไหน
หนาว
หนาวว่ะส้มจนกำ เออหาเครื่องกันดิ หาเครื่องแล้ว
ตามเพื่อนลูกมาแม่
เตรียมเป้า <laughs> เก็บไว้ล่ะ ค่อยค่อย วุ่นหลายวุ่นหลายไปหาเครื่องกลับบ้าน
แม่แม่แม่บักแม่นี่ก็ได้
อ่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ววันนี้ห้าโมงละ ไป